ตามหามาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเลย ไม่ใช่มีคนกินไปแล้วหรอ
ฉันว่าไม่น่าจะมีใครกินไปหรอก หรือถ้ากินไปแล้วฉันต้องเห็นกับตา
แล้วถ้าเกิดไม่เจอขึ้นมา เราไม่ต้องหากันทั้งปีเลยเหรอ
อย่าบ่นนะ เรารีบตามหาก่อน ปะ
หาเจอไหมเนี่ยลูฟี่
เฮ้ย นั่นไง
นั่นมันผลปีศาจที่ไหนล่ะ นั่นมันกล้วย
แต่ฉันว่าต้องใช่แน่ๆ แถวเนี้ยไม่มีผลอะไรอีกแล้วนอกจากผลเนี้ยแหละ
ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวฉันกินให้ดู
แต่ถ้าเธอกินผลปีศาจอ่ะ เธอจะว่ายน้ำไม่ได้ตลอดชีวิตนะ
ฉันว่ามันไม่ใช่ผลปีศาจของพี่ชายนายหรอก ถ้าไม่เชื่อนะ เดี๋ยวฉันกินให้ดู
เฮ้ย นามิ อย่าบอกนะว่ามันเป็นผลปีศาจ ฉันบอกแล้วไงว่าเธออยากกิน
มัน มัน มันก็คือกล้วยธรรมดานี่แหละ ผลปีศาจที่ไหนล่ะ อร่อยด้วย
โธ่ นามิ อย่าทำให้ฉันตกใจสิ ฉันก็นึกว่าเป็นผลปีศาจจริงๆ
ไป เราไปดูตรงนู้นกันเถอะ เดินมาตั้งนานแล้วอ่ะ ไม่เจอสักที ฉันว่าเรากลับเรือกันเถอะ
งั้นเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นอีกหน่อยละกัน ถ้าไม่เจอเราค่อยกลับเรือ
เฮ้ย ลูฟี่ดูนั่นดิ ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย เฮ้ย
เฮ้ย มือใครอ่ะ
เอ๊ะ นี่ผลอะไร น่ากินจัง
ทำไมเขายืดแขนได้เหมือนนายเลยอะลูฟี่
ไม่มีทาง มันจะมีผลปีศาจแบบเดียวกันสองผลได้ไง อีกอย่าง มันจะเอาผลปีศาจของพี่ชายฉันไปไม่ได้
อ้าว รอฉันด้วยสิ
ทำไมไม่เห็นมีใครเลยอะ
เฮ้ย ทำไมไปอยู่ตรงนั้นไวจังอะ อ้าว รอด้วยสิ
หน้าตาแปลกๆ ส้มก็ไม่น่าจะใช่ คงเป็นผลไม้จากต่างประเทศละมั้ง อยากกินใช่ไหมลูก
ห้ามกินผลปีศาจของพี่ชายฉันนะ
พวกเจ้าเป็นใคร บุกเข้ามาในบ้านข้าทำไม
ทำไมวิ่งมาเร็วอย่างเงี้ยไม่รอกันเลย เฮ้ย ใครอะแต่งตัวแปลกๆ แล้วก็มีพลังยางเหมือนนายด้วย
พลังยางอะไรของพวกเจ้าน่ะ
แกกินผลปีศาจอะไรเข้าไปอ่ะ ทำไมมีพลังยางยืดแขนได้เหมือนฉันเลย
ข้าไม่ได้กิน ข้าก็แค่ตาย พวกเจ้าลองตายดูสิ ไม่เห็นต้องกินผลอะไรให้ยุ่งยากเลย
ตาย
และที่เจ้าบอกว่าเจ้ายืดแขนได้ แสดงว่าเจ้าคงเป็นผีไม่ต่างจากข้านะสิ
ผีอะไรของแก นี่แกเล่นมุกอะไรเนี่ย ฉันไม่ขำด้วยนะ
งั้นเจ้าก็โกหกสินะ คนที่ไหนจะไปยืดแขนได้
ฉันไม่ได้โกหก เดี๋ยวฉันพิสูจน์ให้ดูก็ได้ นี่ไง
ผีหลอก
ใจเย็นแม่ กลัวอะไรอ่ะ แม่อะไรผี
อ้าว เออ จริงด้วย
คืนผลปีศาจมาให้ข้าเดี๋ยวนี้นะ
ผลนี้ของฉัน ฉันหยิบมาได้ก่อน ไม่คืน
ถ้าไงคงต้องใช้กำลังแย่งมาสินะ เฮ้ย
นี่มันการต่อสู้อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย ไอแดง เฮ้ยทำไมไอแดงอยู่ตรงนั้นอะ
เฮ้ยอย่ากินนะมันอันตราย
เอ้าทำไมอันตรายล่ะ
เออช่วยผมก่อน
เฮ้ย ผลไม้อะไรกันเนี่ยไม่ใช่ผลไม้ธรรมดาหรอกหรือ
ผลไม้ที่ไหนกันล่ะนี่มันผลปีศาจ
เฮ้ย ใจเย็นก่อนไอ้แดงลูกแม่ไฟจะไหม้บ้านเราหมดแล้วเนี่ย
คายผลปีศาจของฉันมานะ
โอ๊ยลูฟี่นายทำอะไรสักอย่างสิ
ถ้าเจ้าอยากได้ผลนั้นคืนพวกเจ้าต้องช่วยจับไอ้แดงลูกข้าเดี๋ยวข้าจะล้วงคอมันออกมาเอง
โอเคงั้นเรามาร่วมมือกัน
งั้นเดี๋ยวฉันช่วยอีกแรง
อุ้ยโอ้ยร้อน ทำอะไรสักอย่างสินามิ
รู้แล้ว
โอ้ย
อุ้ยร้อนร้อน
โอ้ย
แดงอย่าวิ่งเยอะสิลูกไฟไหม้บ้านหมดแล้ว
แดงโอ้ย
เรียบร้อย
ไอแดงลูกแม่ ดื้อจริงๆเลยเองเนี่ย ผลไม้อะไรกันเนี่ยทำไมกินแล้วมีไฟด้วย น่ากลัวจริงๆข้าไม่อยากกินหรอก
ก็ฉันบอกแล้วมันคือผลปีศาจ
ข้าไม่รู้จักหรอกผลปีทรงปีศาจอะไร ข้าเห็นว่ามันน่ากินดีอะเอาของเจ้าขึ้นไป
ขอบใจนะ
ถามจริงๆเหอะนี่เธอกินผลปีศาจอะไรเข้าไปอ่ะฝีมือสูสีกับลูฟี่เลย
ฉันบอกแล้วฉันก็แค่ตาย
ตายนี่เธอเล่นมุกอะไรเนี่ย ตายเธอก็ต้องเป็นผีสิแล้วเธอก็ต้องหายตัวได้ด้วย ว้าว
ผีหลอก
โอ้ my god ว้าว หายตัวได้ด้วยสนใจเป็นลูกเรือฉันไหม
ฉันไม่เอาลูกเรือเป็นผีคนแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ บ๊ายบายโชคดีนะ
Ding Dong Dad.